ทางกระทรวงการคลังกยศ นะครับแล้วก็ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี นะครับก็ได้มีการประชุมกันแก้หนี้กยศตามกฎหมายใหม่ที่มีการปรับแก้ไขนะครับเราจะคุยท่านชัยณรงค์ กัจจปานันท์ผู้จัดการกยศนะครับท่านชัยณรงค์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณถนอมครับสวัสดีครับ
ครับมีน้องเอด้วยนะครับวันนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับนางเอกครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากให้ท่านทบทวนให้คุณผู้ชมได้ตามทันทีครับท่านนะครับตั้งแต่ รัฐบาลมีการแก้ไขกฎหมายกยศฉบับใหม่เนี่ยนะครับ ว่ากระบวนการขั้นตอนมันให้ประโยชน์กับลูกหนี้กยศยังไง
ครับขออนุญาตเล่าเรื่องเดิมก่อนนะครับคือเดิมนะครับ กฎหมายกำหนดให้มีการคิดเบี้ยปรับในอัตราไม่เกินร้อยละสิบแปดต่อปีนะครับ
ครับ
ทีนี้เบี้ยปรับเนี่ยในทางปฏิบัติ เมื่อศาลมีคำพิพากษาเราจะคิดเบี้ยปรับตามคำพิพากษาก็คือ เจ็ดจุดห้า ที่ลำดับการตัดชำระเงินมันจะมีการตัดตามกฎหมายปกติเลยเนี่ยจะตัดเบี้ยปรับก่อนแล้วก็ตัดดอกเบี้ยแล้วถึงจะมาตัดเงินต้น
ครับ
แต่กฎหมายที่แก้ไขใหม่ของกยศนะครับมีความพิเศษคือ ให้นำเงินที่ได้มาเนี่ยไปตัดเงินต้นที่ถึงกำหนดชำระก่อน แล้วถึงจะไปตัดดอกเบี้ยกับตัดเบี้ยปรับ
ครับ ครับ
และให้มีการคิดเบี้ยปรับเนี่ยไม่เกินร้อยละศูนย์จุดห้าครับ โดยให้มีผล ย้อนหลังไปถึงลูกหนี้ให้ให้ให้เป็นคุณกับลูกหนี้ทุกคนที่ ยังมีสถานะเป็นลูกหนี้อยู่หลังจากตั้งแต่วันที่พรบมีผลบังคับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ นับตั้งแต่วันที่พรบมีผลบังคับก็คือวันที่ยี่สิบมีนาเนี่ยถ้าลูกหนี้ท่านใดมีสถานะเป็นลูกหนี้เรา ลูกหนี้ทุกคนก็จะได้รับสิทธิตามกฎหมายนี้ครับ ซึ่ง
อืม
หลายๆคนเนี่ยเคยจ่ายเรามา เป็นเบี้ยปรับเนี่ยอาจจะมาก วันนี้เราจะมาคำนวณหนี้ใหม่ทั้งหมดเลยทุกรายครับประมาณสามล้านห้าแสนคนครับ ถ้าใครที่จ่ายจนล้ำเงินต้นไปแล้วเนี่ยเราก็จะปิดบัญชีให้ครับ
ครับ อืมปิดให้เลย
และถ้ามีส่วนที่ที่เกินขึ้นมาเนี่ยเราก็จะพิจารณาคืนให้ครับ
อืม ค่ะ
มีคืนด้วยถ้าเกินก็คืนถ้าครบแล้วก็จบปิดหนี้เลย
ก็ตัดตัดบัญชีได้เลยค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือตั้งแต่คนอันนี้อันนี้ก็คือทุกคนไหมท่านทุกหนี้ไหมทุกประเภทไหมทั้งหนี้ดีหนี้เสียหรือเฉพาะหนี้เสีย
ทุก ทุกทุกหนี้เลยครับผม
ทุกหนี้
แต่ที่หนี้ดีเนี่ยหนี้ดีก็ก็มันก็ไม่เคยมีการผิดนัดชำระหนี้มันก็เป็นปกติอยู่แล้วไม่ไม่มีอะไรเสียหายครับ
ก็ปกติ อ่าก็ชำระไปตามปกติทีนี้ถ้าหนี้เสียนี่มันก็คือไปถึงชั้นที่ฟ้องแล้วบังคับคดีแล้วรอขายแล้วก็ไปถึงตรงนั้นก็ต้องมาคำนวณใหม่หมดใช่ไหมครับ
ครับผม ครับเราก็จะคำนวณให้ใหม่หมดแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกคนครับจะได้รับสิทธินี้
อืม นะครับอันนี้ก็แล้วที่คนที่เป็นหนี้อยู่จำจำนวนประมาณเท่าไหร่นะท่านนะตรงนี้ครับ
คือตอนนี้เนี่ยจะมีคนที่เป็นลูกหนี้ในระบบที่ก็อีกประมาณสามล้านกว่าคนนะครับ
ในตัวเลข ครับ
ทีนี้วิธีทำเนี่ย มันจะต้องเอารายการทุกคนมาคำนวณใหม่ตั้งแต่วันแรกที่เขาชำระ อย่างเช่นบางคนเริ่มผ่อนชำระตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาอาจจะจ่ายไปแล้ว สี่สิบ ครั้งเนี่ย เราจะเอาทั้ง สี่สิบ ครั้งเนี่ยมาคำนวณใหม่เลยตั้งแต่วันแรกที่เขาชำระเลยก็มาตัดตามกฎแบบกฎหมายใหม่ ซึ่งจะได้ทุกแทบจะทุกคนจะต้องได้ประโยชน์แน่นอนครับ
ก็คือ
เพราะว่า เบี้ยปรับเนี่ยจะลดจาก เจ็ดจุดห้า เนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยเหลือเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
เหลือศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
เออ อันนี้ก็คือขีดเส้นที่ ยี่สิบ มีนาคม หกหก ที่ผ่านมานี่ก็เริ่มต้นคิดคำนวณตรงนี้ใหม่หมดเลย
ครับ
ครับ
แล้วแล้วงวดการผ่อนชำระงวดล่าสุดของทุกๆคนก็ต้องหยุดชำระก่อนไหมคะหรือว่าอย่างไรดีคะ
ครับจริงๆเราเป็นกองทุนหมุนเวียนนะครับใครที่ชำระอยู่ปกติก็ขอให้ชำระต่อไปครับเพราะว่า วันนี้เราไม่ได้ใช้เงินงบประมาณของแผ่นดินแล้วนะครับวันนี้เราใช้เงินหมุนเวียนที่รุ่นพี่เนี่ยส่งมอบโอกาสให้กับรุ่นน้อง ก็ต้องบอกว่าจริงๆไม่ใช่ลูกหนี้นะครับคุณถนอมครับจริงๆทุกคนเนี่ยเป็นนักเรียนทุนของรัฐบาลครับ
อืม
ปกติทุนมันจะมีหลายแบบทุนที่ให้มาทำงานใช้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 คืนเงินทุนหรือทุนให้เปล่ากยศก็เปรียบเป็นเหมือนเงินทุนที่ให้ทุนไปแล้วขอคืนทุนเป็นเงินครับ
อืม
ค่ะ
ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้รู้สึกอย่างนั้นครับ
ตรงนี้ ตรงตรงนี้ตรงนี้ความเป็นความรู้สึกที่ดีมากครับว่าเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลนะครับก็คือหนึ่งได้ทุนไปเรียนแล้ว
ใช่ ดูดีดูแบบรู้สึกดีเลยอะ
แล้วก็ใช้ทุนคืนกับสองก็คือให้เปล่า ถ้างั้นผมคิดกลับเลยครับท่านครับสำหรับคนที่ไม่สามารถจะใช้เงินคือเขาเลือกได้ไหมต่อไปนี้ว่าโอเคจะใช้ทุนด้วยวิธีไหน
<laughs> ใช้ทุนในการทำงานใช้หนี้
ทำงาน จะหนึ่งใช้หนี้
หรือใช้เงินคืน
สองไปทำงานให้กับรัฐหรือยังไง
คือจริงๆต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรา เราเนี่ยเป็นกองทุนที่ใช้เงินทุนหมุนเวียนนะครับ ทุนหมุนเวียนเนี่ยก็จะต้องใช้ทุนมาหมุนเวียนถ้าหากว่าน้องเข้ามาทำงานใช้คืนทุนเนี่ยเราก็จะไม่มีทุนหมุนเวียนจริงๆเราต้องขอ
ทุนหมุนเวียน
อืม
คืนเป็นทุนเงินครับ
รุ่นน้องก็จะไม่มีเงินใช้ต่อไป <laughs> อันนี้พอเข้าใจอยู่
เออ ขอเออโอเค โอเคขอ
คือ
หลักตรรกะ
เป็นเงิน
ของกองทุน
คือคือทุกๆปีเนี่ยครับเราปล่อยกู้เนี่ยครับ ตั้งแต่ปีสองห้าสี่ศูนย์เป็นต้นมาเนี่ย เราปล่อยกู้ไปแล้วประมาณ
ค่ะ
เจ็ดแสนล้านบาทนะครับ
อืม
ให้กับคนประมาณเจ็ดล้านคน
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เจ็ดล้านคนที่ว่าเนี่ยก็เป็นคนที่ยังอยู่ใน ใน อายุช่วง สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด ปีนะครับ คนเหล่านี้ก็เป็นเป็นคนที่เป็นกลุ่มที่กำลังเป็นกำลังสำคัญของประเทศเลยนะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ย เราพยายามจะ ดูแลเขาแล้วก็ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องพยายามหาเงินเพื่อจะส่งมอบโอกาสให้คนรุ่นใหม่ที่ ที่เกิดขึ้นมาในอนาคตด้วยครับ
ครับ ทีนี้คนที่ชำระหนี้ปกติก็ชำระหนี้ต่อไปเนาะคิดคำนวณกันตามอัตราปกตินะครับทีนี้สำหรับคนที่เป็นหนี้เอาละคนที่เป็นหนี้เสียหนี้ค้างชำระไม่ได้ชำระหนี้นะครับที่ผ่านมาแล้วก็มีการฟ้องมีการบังคับซึ่งอดีตนั้นเคยฟ้องไปจนถึงคนค้ำประกันด้วย
ใช่ค่ะ
กฎหมายใหม่นี้พอออกมาแล้ว ยี่สิบ มีนาคมคนที่มีสถานะเป็นคนค้ำประกันนะครับคนที่มีสถานะถูกฟ้องเป็นจำเลยในคดีนี้ในฐานะคนค้ำประกันหลุดหมดไหมครับท่านครับตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ครับ
ต้องต้องต้องเรียนว่ากฎหมายเนี่ยครับบอกว่า ของใหม่เนี่ยไม่มีการค้ำประกันคือลูกหนี้ใหม่ใครมากู้เงินวันนี้ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันนะครับ
ครับ
แต่ผู้ค้ำประกันเดิมเนี่ยจะหลุดพ้นความรับผิดก็ต่อเมื่อลูกหนี้เนี่ยมาทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้กับเรา คือวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยครับคือต้องการให้คนที่อยู่นอกระบบเดิม
อืม
ที่ไม่เคยจ่ายไม่อะไรเนี่ยที่นับล้านคนเนี่ยนะครับกลับเข้ามาจ่ายเงินกับเรา
ค่ะ
จะจ่ายมากจ่ายน้อยก็ขอให้เขากลับเข้ามาอยู่ในระบบซึ่งเมื่อคนเหล่านี้ที่ไม่เคยจ่ายเลยเนี่ยกลับเข้ามาจ่ายเนี่ยครับเงินมันก็จะหมุนเวียนต่อไปได้
อืม
ในขณะเดียวกันเขาเดิมที่เขาเป็นหนี้ที่ไม่มีวันแก้จบเนี่ย
ครับ
วันนี้เขาก็จะสามารถที่จะเห็นทางที่จะจ่ายคืนแล้วก็ผ่อนจนจบได้
ครับ
ปัญหาก็เกิดขึ้นว่าคนที่ชำระหนี้ดีก็รู้สึกว่า เอ๊ะแล้วเราชำระหนี้ดีแล้วเราได้อะไรนะฮะ
อืม
ก็ต้องเรียนว่าคนที่ผิดนัดชำระหนี้เนี่ยวันนี้ที่เราทำให้เขาเนี่ย เราแค่ ปรับแก้ไขในส่วนที่เป็นเบี้ยปรับเราไม่ได้ลดเงินต้นให้คนเหล่านั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็คนที่ชำระหนี้ดีก็เราก็มีส่วนทำให้คือ วันนี้ใครปิดบัญชีก่อนกำหนดเนี่ย เราลดเงินต้นให้อีก สามเปอร์เซ็นต์
อืม
สมมุติว่าวันนี้กู้ไป หนึ่งแสน บาทเนี่ยครับวันนี้ไม่เคยผิดนัดชำระหนี้เลย
ครับ
ต้องการคืนเงินคืนเพียง เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับ
และในอนาคตนะครับกยศจะออกเกียรติบัตรให้กับลูกหนี้ที่เป็นผู้ที่เป็นชำระหนี้ปกติคนที่ปิดบัญชีแล้วเนี่ยให้กับทุกคน
อันนี้
เกียรติบัตรใบนี้เนี่ยกยศจะไปประสานงานกับหน่วยงานราชการเอกชนต่างๆนะครับ
อืม เอาไว้ยื่นเป็น
ให้มีการ พิจารณาเป็นพิเศษว่าคนเหล่านี้เป็นผู้ที่มีวินัยทางการเงินก็ขอให้ช่วยรับคนเหล่านี้เข้าทำงานด้วยส่วนหนึ่งหรือไม่ก็มีส่วนลดต่างๆครับ
ค่ะ
อืมอันนี้อันนี้ได้ได้ทุกคนโดยที่ไม่มีช่วงเวลาถูกไหมครับได้ทุกคนได้ตลอดไปถ้าหากว่าปิดชำระหนี้ก่อน
ใช่ครับวันนี้ถ้าปิดชำระหนี้ก่อนเนี่ยเราลดให้ สามเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเลยครับแต่ต้องไม่เคยผิดนัดชำระหนี้นะครับ
ฮะ อันนี้ก็เป็นมาตรการเพราะฉะนั้นถ้ากลับมาก็คือว่าคนที่มีปัญหาหนี้ค้างชำระ นะครับแล้วก็ไม่ได้ชำระนะครับถูกฟ้องถูกอายัดทรัพย์อยู่รวมถึงมีคนค้ำประกันด้วยถ้าคนเหล่านี้ไปยืนยันตัวตนเพื่อขอปรับโครงสร้างหนี้ นะครับคนที่แล้วก็เหมือนกับทำสัญญาใหม่แล้วก็อันนี้เป็นการนับหนึ่งใหม่เริ่มอายุความใหม่ไหมครับหรือยังไงครับตรงนี้จะอธิบายยังไงครับ
คือเมื่อปรับโครงสร้างหนี้แล้วเนี่ยเราก็จะให้เวลาผ่อนนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ย ที่แน่ๆคืออย่างร้อยสิบห้าก็คือประมาณสิบห้าปีก็เหมือนกับมาเริ่มต้นกันใหม่หมดเลยครับเพราะเดิมเราก็ให้กู้แล้วก็ให้ผ่อนสิบห้าปีเนี่ย
ครับ
วันนี้เราก็จะให้ผ่อนสิบห้าปีเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งก็ ถ้าผ่อนหมดแล้วเนี่ยนะครับเออเบี้ยปรับเดิมที่เราตั้งค้างไว้เนี่ยเราก็จะลดเบี้ยปรับให้ไม่ไม่คิดเบี้ยปรับในส่วนนั้นครับ
อืม ก็คือต้องมาปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็ทำสัญญาใหม่ได้ผ่อนอีกสิบห้าปีแล้วก็ถ้าใครที่เคยค้ำประกันถูกฟ้องถูกดำเนินคดีอยู่ในโจทย์ข้อเดียวกันนี้นะครับพอ ลูกหนี้คือผู้กู้ นะครับคือผู้กู้มาทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้คนค้ำประกันก็จะหลุดพ้นจากการเป็นผู้ค้ำประกัน
ครับใช่ครับ
อืม
ไม่ต้องรับผิดชอบในหนี้ที่ตัวเองเคยถูกฟ้องถูกไหมครับท่านครับ
ก็ครับผู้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 ค้ำประกันก็จะหลุดพ้นจากความรับผิดครับ
บุคคลจากความรับผิดยกเว้นว่าถ้าคุณถ้าผู้กู้ยังเป็นหนี้อยู่แล้วก็ไม่ชำระแล้วก็ถูกฟ้องคนค้ำประกันก็โดนด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็พอให้มาปรับโครงสร้างก็ไม่มา
ค่ะ
อันนี้ทั้งคนกู้คนค้ำก็ยังต้องรับผิดชอบในหนี้นั้นอยู่
ครับ
อันนี้จะนำไปสู่การบังคับขายทอดตลาดไหมล่ะครับทีนี้ถ้าบอกวันนี้บอกให้มาแล้วไม่มาเนี่ย
คือจริงๆ คือจริงๆต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นการฟ้องซึ่งเราฟ้องไปแล้วประมาณล้านกว่าคดีเนี่ยนะฮะ
ครับ
หรือการบังคับคดีหรือการขายตลาดกยศเราเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับเราเป็น เราเป็นหนึ่งในรัฐสวัสดิการนะครับเราไม่ได้อยากจะทำอย่างนั้นเลย
ค่ะ
วันนี้เรากยศเราก็ชะลอการฟ้องตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยเราไม่ได้ฟ้องมาสามปีแล้วนะครับ
ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้บังคับคดียกเว้นคดีที่จำเป็นจริงๆคือใกล้จะขาดอายุความจริงๆเนี่ยเราถึงจะฟ้องนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
ครับ
เราก็งดการขายไว้ คือขอแค่ลูกหนี้มามาติดต่อเรานะครับเราก็ช่วยงดการขายทำอะไรให้ทุกอย่างครับอะไรที่ทำเพื่อลูกหนี้ได้เราทำทุกอย่างครับ
ครับ อืม อันนี้อันนี้ลูกหนี้หรือผู้ที่รับทุนนะเป็นคนที่ต้องไปติดต่อปรับโครงสร้างโดยตรงโดยที่คนค้ำไม่มีสิทธิ์ถูกไหมครับท่านครับ
ครับต้องก็ต้องมาก็ต้องลูกหนี้ต้องมาครับผม
ลูกหนี้ต้องมาลูกหนี้ต้องมาอ่าถ้าไม่มาก็ก็ยังคงค้างคาอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม
ครับ
นะครับก็เท่ากับว่าไม่รับผิดชอบอะนะแล้ว
ครับ
ใช่
ก็หนี้ ถ้างั้นถ้าไม่รับผิดชอบหนี้ก็จะขาดอายุความอันนี้ก็จำเป็นจะต้องบังคับคดีไหมท่านครับตรงไปตรงมาเลย
คือถ้าลูกหนี้ คือถ้ามันจะขาดอายุความเนี่ยในในฐานะของคนที่เราต้องดูแลผลประโยชน์ของรัฐเนี่ยนะต้องยึดไว้ก่อน
ครับ ครับ
ยึดแต่ยึดแล้วก็ไม่ได้ขายนะครับสมมติเราไปยึดที่ดินหรือยึดบ้านหรือยึดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย น้องๆที่ถูกยึดทรัพย์ก็ยังสามารถใช้ทรัพย์สินในบ้านนั้นได้เป็นปกติ เพียงแต่จะจำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้เท่านั้นเองครับ
อืม ก็คืออายัดเอาไว้
การยึดเนี่ยการยึดอายัดตรงนี้ไม่มีปัญหาต่ออายุความถูกไหมครับถ้าเรายึดแล้วเนี่ยแต่ว่าเรายังไม่ได้ขายเนี่ยไม่เกี่ยวกับอายุความ
อ๋อไม่ครับถ้าถ้าถ้าเราบังคับคดีภายในระยะเวลาสิบปีแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
อ๋อทีนี้มีห้วงเวลาไหมครับท่านครับเนี่ยที่เราประกาศกันนะครับว่าใครที่เป็นหนี้เสียอยู่กับธกสแล้วก็ขาดการชำระหนี้นะครับจะมีคนค้ำประกันหรือไม่มีคนค้ำประกันก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ให้มาแสดงตัวตนมา ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ใหม่เพื่อจะนับหนึ่งใหม่ให้ผ่อนอีกสิบห้าปี
ค่ะ
นะครับแล้วก็คนค้ำหลุดพ้นจากการเป็นบุคคลค้ำประกันเมื่อมีการปรับโครงสร้างหนี้แล้วเนี่ยนะอันนี้มีช่วงเวลาไหมครับจากไหนถึงไหนหรือว่า
ต้องรับผิดชอบ
ครับต้อง
ไปตลอดครับ
คือต้องบอกว่าจะมีคนที่เข้าเข้าเกณฑ์ที่จะมาปรับโครงสร้างเนี่ยเป็นนับแสนคนนะฮะ
ครับ
ทีนี้เราก็เปิดโอกาสเราจะเปิดตั้งแต่ต้นปีเราก็จะทำไปที่กองทุนนะครับในที่กรุงเทพเนี่ยในต่างจังหวัดเราก็จะเปิดไปที่ต่างๆอย่างเช่นเชียงใหม่เราก็อาจจะไปเปิดที่เชียงใหม่ไปเปิดที่สงขลา ทีนี้หลายๆคนก็จะมีช่วงเวลาที่กำหนดแต่ว่าทำได้ตลอดครับหลังจากนั้นมาเราก็ใครที่ไม่ได้ไปตรงนั้นก็ไม่ต้องกังวลใจ ก็มาทำที่กรุงเทพได้ตลอดเวลาครับ
อืมผ่านเว็บไซต์ของกยศ
เพราะมันต้องทยอยทำไปเรื่อยๆ ครับ
ผ่านเว็บผ่านช่องทางอะครับช่องทางท่าน
ช่องทางในการติดต่อวันนี้ถ้าโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยโทรไม่ติดแน่นอนครับเพราะว่าเรามีสายเข้าเดือนละประมาณ ห้าหมื่น สายนะฮะ
อืม
ก็ขอให้ติดต่อไปทางมันจะมีไลน์บัญชีทางการนะครับติดต่อเข้ามาได้เป็นช่องทางที่ติดต่อได้
ครับ ครับ
แล้วเราจะมาลงมาลงทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย เราจำเป็นต้องมีกำหนดนัดวันเหมือนเหมือนนัดไปพบแพทย์นะครับว่าจะต้องมาวันนี้เวลานี้มิฉะนั้นเดี๋ยวคนจะมาวันเดียวอาจจะหลายพันคนทำให้ ดูแลได้ไม่ทั่วถึงครับ
อืมอันนี้เราต้องจัดสัญจรนะฮะต่างพื้นที่นี้ไปช่วงนี้นะครับใครก็มาปรับโครงสร้างคือการปรับโครงสร้างต้องไปพบด้วยตัวเอง
ค่ะต้องไปคุย
ไปยืนยันด้วยตัวเองยืนยันตัวตนจะไปถ้าเขาจะ
ก็ต้องมาเซ็นชื่อกันที่นี่ครับ
ที่ที่ร่วมกับบังคับคดีเนี่ยอันนี้ที่เขาจะไปที่บังคับคดีก็ได้เนี่ยหรือยังไงท่าน
คือบังคับคดีเนี่ยเป็นเรื่องของการไกล่เกลี่ยในชั้นบังคับคดีนะฮะซึ่งอันนี้มันเป็นคนละเรื่องกันอันนั้นคือกรมกรมบังคับคดีเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะให้มีการงดการขายอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะขายนะครับเขาก็อยากช่วยลูกหนี้แต่ลูกหนี้เนี่ยต้องไปแสดงตนที่กรมบังคับคดีเพื่อให้
ครับ ครับ
ไปเซ็นยินยอมในการของดการขายทอดตลาดเพราะกฎหมายบอกว่าถ้าจะงดขายทอดตลาดเนี่ยผู้มีส่วนได้เสียต้องไปลงชื่อด้วยตนเองครับ
อื ม ครับงั้นเราแยกสองส่วนนะถ้าตอนนี้ทรัพย์ของลูกหนี้กยศ คนค้ำคนกู้ที่รอการขายอายัดและรอการขายทอดตลาดอยู่ของบังคับคดีเนี่ยอันนี้ให้คุณไปติดต่อบังคับคดี
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะเขาจะได้ไม่ขายทรัพย์ของคุณในขณะเดียวกันคุณจะปรับโครงสร้างหนี้ก็ต้องติดต่อกยศซึ่งรอเวลานิดหนึ่งที่กยศจะประกาศว่าเอาละภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้กรุงเทพอะไรจะทำในพื้นที่ตรงไหนให้มาปรับโครงสร้างพูดอย่างนี้ถูกต้องไหมท่านนะ
ติดต่อกยศ จะสัญจรวันไหนค่ะ
ถูกต้องครับผม
อืมนะครับก็
ทีนี้กยศเรามีเรามีข้อจำกัดอยู่นิดหนึ่งคือคือตัวเราเองเนี่ยเรามีที่ทำการอยู่ที่กรุงเทพที่เดียวนะฮะเราก็มีคนอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยกว่าคน
ครับ ครับ
ปัญหาของเราคือเรามีลูกหนี้เนี่ย ประมาณที่อยู่ในระบบปัจจุบันเนี่ยประมาณสี่ล้านห้าแสนคน
ครับ
ซึ่งเพิ่มขึ้นทุกปีปีละประมาณสองแสนคน เพราะการติดต่อการอะไรหรือเอกสารและโทรศัพท์เนี่ยก็จะค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ อาจจะทำให้หลายคนรู้สึก เอ่อ ทำไมถึงช้านะครับต้องขอขออนุญาตอธิบายให้เข้าใจแต่ว่าพยายามทำทุกสิ่งที่ดีที่สุดครับ
ร่วมกับธนาคารกรุงไทยไหมท่านหรือว่าธกสอย่างนี้ว่าโอเคไปปรับโครงสร้างกับธกสกยศร่วมกับธกสให้เขาไปยืนยันตัวตนปรับโครงสร้างที่นั่นตามแบบฟอร์มที่กำหนด
จะได้เพิ่มช่องทางในการติดต่อ
จะได้
ครับเราอันนี้อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ที่เราเตรียมเอาไว้แล้วเหมือนกันครับว่าเราจะต้องกระจายการทำสัญญาปรับโครงสร้างนี้อันนี้ก็อยู่ในหนึ่งแนวแนวทางที่เราจะดำเนินการครับ
หรือไม่สะดวกค่ะ
อืมเพราะว่าทั้งหมด
อืม
ทีนี้พอเรา
ประมาณแสนกว่ารายครับ
ครับทีนี้ เออพูดถึงด้านนี่พูดถึงเฉพาะด้านหนี้นะครับมันมีมันมีด้านกู้ด้วย
ครับ
วันนี้เราให้มีคนกู้ใหม่
อืมก็ต้องดำเนินการ
ปีนี้นะครับมีคนกู้ใหม่อยู่ที่สองแสนคนและมีคนกู้ทั้งหมดประมาณเจ็ดแสนคน
ค่ะ
ผ่านสถานศึกษาอีกประมาณ สี่พัน กว่าแห่งครับ
ครับ
โดยที่มีวงเงินกู้อีก สี่หมื่นหกพัน ล้านเนี่ยในงานของเรามันจะมีทั้งสองส่วนทั้งส่วนที่ให้กู้และก็ส่วนที่
ชำระหนี้
เออรับชำระหนี้คืนครับ
ติดตามชำระหนี้อืม ก็โดยที่มีเจ้าหน้าที่อยู่สามร้อยท่าน
ครับ
อืมภาระหนัก
แต่ว่าแต่ว่าการกู้ก็ก็เรียบร้อยดีนะครับวันนี้นักเรียนส่วนใหญ่ถ้าจะทั้งหมดเนี่ยก็ได้รับเงินกู้ไปตามที่ยื่นขอมาแล้วครับ
งานหนักเลย
ครับ
ค่ะ
นะก็อาจจะต้องกระจายไปทำข้อตกลงกับนะกับธนาคารทั้งหลายเพื่อจะช่วยกันโอเคตอนนี้ก็คือการปรับโครงสร้างหนี้นะครับเพราะงั้นเรื่องปรับโครงสร้างเดี๋ยวรอประกาศนะอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนตรงนี้นะท่านนะ
ธนาคารต่างๆของรัฐค่ะ มีมีคำถามเข้ามาเพิ่มเติม
ใช่ครับแต่ยืนยันว่าทุกคนได้รับสิทธิ์แน่นอนครับไม่ต้องไม่ต้องกังวลใจว่า จะติดต่อช้าเดี๋ยวจะตกสิทธิ์หรืออะไรอันนี้ไม่ต้องกังวลใจเลยครับ
ครับ
ค่ะ
อืมส่วนคนที่ผู้กู้เสียชีวิตอันนี้เขายกหนี้ให้อยู่แล้วถูกไหมครับหลุดทั้งคนกู้หลุดทั้งคนค้ำ
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าญาติที่ มีส่วนได้เสียกับ กับผู้ที่น้องที่เสียชีวิตเนี่ยต้องติดต่อกยศนะครับ
อ่า
ต้องต้องแจ้งมาเพราะว่า
ต้องแจ้งอืม
ถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่แจ้งมาเนี่ย เราก็ไม่ทราบว่าเขาเสียชีวิตอยู่นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้พอนี่มาถึงกำหนดชำระเนี่ย เมื่อติดต่อไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เราเราอาจจะต้องพิจารณาฟ้องไปพอฟ้องไปก็กลายเป็นว่าเราก็ไปฟ้องน้องที่เสียชีวิตแล้วก็ไปยุ่งยากที่ศาลอีก
ฟ้องคนตายอืม
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย
อืม
เรายกหนี้ให้ทั้งหมดอยู่แล้วครับ
ครับนะ
ค่ะก็ขอให้แจ้งเข้าไปที่กยศหน่อย
อ่าขอให้แจ้งขอให้แจ้งนะครับโอเคได้ครับ
ครับเอาหลักฐานแจ้งมา
ครับได้ครับท่านครับเดี๋ยวคงจะได้ช่วยย้ำกันว่าการกำหนดวันเวลาที่จะให้ยืนยันตัวตนนะนะครับเพื่อไปปรับ
ค่ะ
ครับ
โครงสร้างหนี้แล้วก็จะได้มานับหนึ่งกันใหม่นะครับได้ครับขอบคุณท่านชัยณรงค์
ครับ
กัจจปานันท์นะครับท่านครับเช้านี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ผู้จัดการกองทุนกยศนะคะเรื่องของการแก้ไขหนี้กยศซึ่งก็เป็นปัญหากับหลายๆท่านที่โทรเข้ามาในรายการของเราก็เป็นปัญหาเรื่องของการถูกบังคับคดีนั่นแหละ
ครับ
นะคะ
เอาละครับคุณผู้ชมที่ต้องการจะปรึกษาสอบถามก็เริ่มสายหนึ่งตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปนะ
ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้ก็มาสรุปเรื่องของกยศอีกทีหนึ่งนะเผื่อหลายคนฟังเพิ่งเข้ามาแล้วก็ฟังไม่ทันว่าคุยกันว่ายังไง
เริ่มต้นเลย
เอาอย่างนี้นะเอาเข้าใจง่ายๆเลยนะครับเป็นคนกู้แล้วไม่จ่ายใช่ไหมค้างอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนค้ำประกันให้เขาใช่ไหมครับของเดิมนะค้ำประกันของใหม่ไม่ต้องค้ำแล้วเนาะ
ใช
ตาม่เดิมที่เป็นคนค้ำประกันแล้วคนกู้ถูกฟ้องคนค้ำถูกฟ้อง
อืม
นะครับ แล้วถูกยึดอายัดทรัพย์อยู่ที่บังคับคดี
ค่ะ
รอที่จะขายอยู่ถ้ายึดแล้วรอปิดหมายแล้วรอขายแล้วอันนี้ให้คนกู้กับคนค้ำคนกู้นะครับรีบไปติดต่อบังคับคดีเพื่อว่า
อือฮึ
ไปยืนยันตัวตนว่าเขาจะได้ไม่ขาย
ใช่
ไปบอกเขาว่าอย่าขายอย่าขาย
เดี๋ยวจะไปเจรจากับกยศแล้วเนี่ยเออ
เออจะเจรจาให้ไปบอกเดี๋ยว บังคับคดีก็จะไม่ขายทรัพย์ของคุณแต่ถ้าคุณไม่ไปเขารอขายอยู่แล้วเขาขาย
ค่ะ ดำเนินการตามปกติ
เพราะไม่รู้อยู่ไหนไม่รับผิดชอบอะไรเลย
จริงค่ะ
บอกให้มาแค่มาคุยมายืนยันนี่ก็ไม่มาเขาก็ต้องขายเพราะมันมีอายุความเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นคดีไหนในเวลาบังคับคดีติดต่อมาให้ไปหานะ
เออต้องไป
ให้ไปหาให้ไปเจรจา
กับสอง
ค่ะ
นะครับพอไปติดต่อบังคับคดีแล้วหรือใครที่ยังไม่ถูกฟ้องนะอยู่ระหว่างการจะฟ้องหรือยังไม่ฟ้องหรือหลายปีแล้วแต่เขายังไม่ฟ้องเนี่ยนะให้ไปปรับโครงสร้างหนี้กับกยศอันนี้รอนิดนึงเดี๋ยวเขาจะประกาศใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ถนอม หรือว่าตอนนี้ถ้าเกิดใจร้อนมากก็ติดต่อไปที่ ไลน์ Official ของกยศได้เป็นไลน์บัญชีทางการนะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นหน้าจออีกรอบหนึ่งที่ขึ้น คิว อาร์ Code ตัวนี้ไม่ใช่ ไลน์ของกยศนะอันนี้ ไลน์ของรายการนะคะเดี๋ยวทีมงานขึ้น
ครับ
ไลน์กยศให้อีกรอบหนึ่ง
แผ่นเขียวๆฮะ
ใช่ค่ะ เพื่อที่จะติดต่อไปที่กับกยศได้เลย เนื่องจากว่าโทรศัพท์สายค่อนข้างที่จะเต็มนะคะ
ครับ
อันนี้ติดต่อปรับโครงสร้างหนี้คนที่เป็นผู้ค้ำประกันก็จะหลุดภาระผู้รับผิดชอบในการค้ำประกันในครั้งนั้นด้วย
ครับ จะไม่หลุดถ้าคนกู้ไม่ไปปรับโครงสร้าง
ไม่ปรับโครงสร้าง
แล้วกรณีที่สามครับ
ค่ะ
กรณีที่สามก็คือว่ากรณีที่ผู้กู้เสียชีวิต นะครับให้ทายาทของคนตายเนี่ยไปติดต่อกยศแจ้งให้ทราบว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับเขาก็จะยกหนี้ให้ทั้งคนกู้และคนค้ำแต่ถ้ายังไม่ไป ยังไม่ไปแจ้งกับกยศกยศก็ต้องฟ้องคนตายเพราะขาดการติดต่อรอให้ขาดอายุความไม่ได้จะเกิดความเสียหายกับกองทุน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทำสามเรื่องนี้นะคุณผู้ชมนะ
อืมใช่
โอเคครับ